เดินทางมาถึงข้อควรระวังของคนเกิดวันศุกร์ประจำสัปดาห์หน้านี้แล้วนะคะ เรามาดูกันว่าสำหรับคนเกิดวันศุกร์ในสัปดาห์หน้ามีข้อควรระวังอะไรบ้างนะคะ ขอพี่ไพ่ช่วยบอกทีค่ะ สำหรับคนเกิดวันศุกร์ในสัปดาห์หน้านะคะ เขาบอกว่าจะมีอุปสรรคในเรื่องของการงานเข้ามานะคะ การงานอาจจะมีความยากขึ้นนะคะ มีกฎข้อระเบียบข้อบังคับมากขึ้น บางผู้บางคนอาจจะกำลังมีความคิดที่จะเรียนต่อหรืออยากจะเก็บเงินให้ได้สักก้อนหนึ่งนะคะ แต่อาจจะเป็นเงินจำนวนก้อนเล็กๆนะคะ ใน ประมาณสัก 1,000 ถึง 1 บาทถึง 10,000 บาทนะคะสำหรับคนเกิดวันศุกร์ แล้วก็มีโอกาสที่จะได้พบเจอกับความรักครั้งใหม่ค่ะ ลักษณะผู้หญิงที่จะเดินทางเข้ามาในความสัมพันธ์ของคนเกิดวันศุกร์นะคะ จะเป็นผู้หญิงที่ ลักษณะนิสัยคล้ายแม่ค่ะ อยู่ติดบ้านดูแลทีดี take care ดี จะเป็นคนที่ไม่ได้เห็นแก่เงินนะคะ จะเข้ามาดูแลเราเหมือนเป็นแม่เราอีกคนหนึ่ง นะคะ เธอจะมอบความรักความเมตตาความเอ็นดูให้กับคุณ ช่วงวัยของผู้หญิงคนนี้ลักษณะที่จะเดินทางเข้ามาเป็นช่วง 20 ปลายๆไม่เกิน 35 เต็มที่ไม่เกิน 38 ปีค่ะ ลักษณะของผู้หญิงที่จะเดินทางเข้ามาสำหรับคนเกิดวันศุกร์ในช่วงต้นสัปดาห์หน้านี้นะคะ อย่างไรฝากเกี่ยวกับเรื่องของคนวันศุกร์ให้ระมัดระวังเรื่องคำพูดคำจาด้วยนะคะ คุณเป็นคนที่เอาจริงเอาจังเอาแน่เอานอนนะคะ กล้าลุยเชื่อมั่นในตัวเองสูง แต่ให้ระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องของคำพูด ในการไปทิ่มแทงคนอื่นบางทีเราพูดเราไม่ได้คิดอะไรหรอกค่ะ แต่บางทีคนที่เขารับฟังไปเขาอาจจะเก็บเอาไปคิด แล้วมันอาจจะส่งผลเสียให้กับเราในวันข้างหน้าก็เป็นไปได้นะคะ